ลูกน้องจับปลาบ้านยางเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ คนบ่ทันได้มา กำลังเตรียมแพไว้ จัดเป็นล็อกล็อกไผล็อกมัน
ชุดนั้นเขามาบอกว่าขายเป็นราศี
น้ำใสติ๊งนิ่ง
วันนี้เนี่ยเพิ่นว่ามันเทหนองหนึ่ง มาลงหนองหนึ่งเนาะ เนื้อปลาดำปีปี น้ำหนองเหลืองอุยหุย มันคนละสี บ่มีสุปลา
ไอ้พี่ ไอ้ใส่แล้วอยู่ไหน
อันนี้อยู่ข้างๆ กันน่ะ
หน้าไว้นี่
เออ ทำไมเมื่อก่อนมันมาตัวปลาหนองนี่ มันจมน้ำอยู่ มันถามหาอยู่ โอ้ย ทำไมมันมักแน่ปลาธรรมชาติแล้วเนี่ย
ขายง่ายดิ
เออ
ขายธรรมชาติขายง่าย เอาจังได๋จังของมา นั่น แล้ว
หลงปลา
โอ้ย ปลาคือหกอยู่กับหมูอะไรวะ
เขาซ่อมมึงอยู่เด้
ว้า โอ้ เขาเบิ่งในโทรศัพท์บ่
คุยเบอร์จะใส่บ่
บ่ บ่ ไปอยู่ใกล้แล้วเด้อ ฟังโยนขวมเลย
ใต้ต้นสะแบงกระทั่งโป่งแลง ดังวอนวอนใจฮ่ำฮีฮ่ำฮอน คิดถึงบังออนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว จากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนี หลายปีบ่มา
ปลาหนองนี่มันบ่คือกับปลา
เจ้าคงบ่จำ